ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับนิยายปี 2 เล่มที่ 4.5 นะครับของ Youkoso นะครับ บทที่ 1 หลังจากการสอบนะครับบรรดานักเรียนได้ใช้โอกาสเวลา 1 สัปดาห์ชิวๆนะพักบนเรือสำราญสุดหรูนั่นเอง ซึ่งทางโรงเรียนนะครับให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่มีการสอบพิเศษกระทันหันเหมือนกับรอบที่แล้วแล้ว การอยู่บนเรือนะครับมีกฎดังนี้นะครับห้ามออกไปนอกห้องหลัง4 ทุ่มยกเว้นมีเหตุสำคัญเช่นกำลังจะตายแล้วอะไรประมาณนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะต้องใช้แต้มซื้อไม่ได้ฟรีเหมือนเมื่อก่อน คะแนนห้องหลังจบการสอบพิเศษบนเกาะร้างนะ ห้อง A นะครับ 1,206 แต้ม ห้อง B 578 แต้ม ห้อง C 571 แต้ม ห้อง D 515 แต้ม ห้อง A นะครับเป็นของซากายานางิ ห้อง B คือจิโนเซะ ห้อง C คือโฮริกิตะ ห้อง D คือริวเอ็นนั่นเอง ไอโนโคจินะครับคิดว่าหากจะเอาชนะห้อง A แล้วก็คงต้องดักเก็บลูกน้องของซากายานางิให้ได้ก่อน สักพักนะครับไอโนโคจิส่งข้อความนัดคุยกับอิจิโนเซะในอีก 3 วัน เพื่อให้คำตอบที่อิจิโนเซะเนี่ยมาสารภาพรักกับเขา ระหว่างที่เพื่อนๆกลุ่มไอโนโคจินะเถียงกันว่าใครลำบากกว่ากันตอนสอบบนเกาะ อิชิสกิก็มาชวนไอโนโคจิไปดูประกาศคะแนนด้วยกัน เพื่อนไอโนโคจิไม่ค่อยไว้วางใจนะ และกลัวว่าริวเอ็นอาจจะวางแผนอะไรเอาไว้ หมอนี่มาตีสนิทไอโนโคจิทำไม แต่ไอโนโคจิยืนยันว่าอิชิสกิเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดีนะ ไอโนโคจิโดนตื้อจนยอมไปด้วย แต่ขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อน เมื่อไปถึงพวกปี 3ก็รุมจ้องไอโนโคจิ ไอโนโคจิเลยอ้างว่าคนเยอะไว้มาดูที่หลังดีกว่า อิชิสกิบอกว่าถ้างั้นไปกินข้าวด้วยกันเถอะ ระหว่างทางนะครับนานาเซวิ่งเข้ามาทัก อิชิสกิก็แซวว่าคบกันเหรอ นี่เขาเป็นก้างขวางคอหรือเปล่า ไอโนโคจิพยายามบอกปัดว่าระหว่างเขากับเธอไม่มีอะไรกัน ไอโนโคจิถามนานาเซว่ามีธุระอะไร นานาเซบอกว่าพอเห็นรุ่นพี่ก็เลยอดรีบทักไม่ได้ และขอตัวไปอย่างเขินๆนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นนะครับไอโนโคจิก็ถูกอิชิสกินะสอบปากคำนิดหน่อย หลังกินข้าวเสร็จแล้วกลับมาที่ห้องนั่นเอง เจออิเคนั้นมารออยู่และชวนให้ไอโนโคจิไปหาโคมิยะด้วยกัน เมื่อไปถึงนะจะเจอพวกริวเอ็นอยู่ด้วย โคมิยะว่าริวเอ็นมาคาดคั้นเกี่ยวกับคนร้ายเพราะอยากแก้แค้น จากนั้นนะครับอิเคก็บอกกับโคมิยะว่าเขากับชิโนฮาระนั้นตกลงเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว โคมิยะบอกว่าหากนายทำให้เธอเสียใจแล้วก็แกโดนแน่นอน จากนั้นโคมิยะนั้นจะขอคุยกันตามลำพังกับไอโนโคจิ ซึ่งอิเคก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรและออกไป โคมิยะขอให้ไอโนโคจิช่วยเฝ้าดูชิโนฮาระให้หน่อย เพราะคนร้ายที่ทำร้ายพวกเขาจนบาดเจ็บอาจกลับมาอีกก็ได้ และหากมีอะไรให้ติดต่อเขาทันที ไอโนโคจิตอบตกลงนะครับ หลังจากนั้นโคมิยะแสดงท่าทีเจ็บปวดออกมา ที่ชิโนฮาระเนี่ยตอบตกลงคบกับอิเคนั่นเอง บทที่ 2 วันต่อมานะครับคิริยามะส่งข้อความหาไอโนโคจิ บอกว่าเขาอยากคุยด้วยและนัดไปเจอกันที่สระว่ายน้ำไอโนโคจินะไปถึงพบว่าพวกปี 3จ้องมาที่เขาเหมือนเดิม แต่แกล้งโง่นะไม่รู้ร้อนรู้หนาว ซึ่งเขาได้เจออิจิโนเซะด้วย แต่อิจิโนเซะที่เห็นไอโนโคจิก็ออกอาการเขิน และไปหลบหลังเพื่อนทันที หลังจากนั้นก็เจอรุ่นพี่คิริวอิน ซึ่งทักทายกันนิดหน่อย คิริวอินถามว่าไอโนโคจิไปทำอะไรนางโมะมันมาหรือเปล่า เพราะนั่นนะครับทำให้นางโมะเนี่ยเริ่มเอาจริง และใช้แผนสั่งให้พวกปีศาจทุกคนคอยจ้องมองแล้วหาทางจัดการไอโนโคจิ จากนั้นนะครับคิริยามะก็เข้ามาหา และขอเปลี่ยนที่คุย คิริวอินก็งงๆว่าถ้าเองอยากคุยที่อื่นเนี่ยจะนัดมาที่นี่ทำไม คิริยามะนะครับพยายามพูดว่าคนนอกเนี่ยไม่เกี่ยว แต่คิริวเอ็นบอกว่าไอโนโคจิเนี่ยเป็นแฟนเธอเพราะงั้นเกี่ยวแน่นอน คิริยามะได้ยินดังนั้นก็ตกใจ แต่คิริวอินนะบอกว่าแค่ล้อเล่น แล้วก็หัวเราะเยาะกับ reaction ของคิริยามะนะครับที่ตกใจได้ตลกมาก จากนั้นไอโนโคจิก็บอกลารุ่นพี่คิริวอินและตามคิริยามะไปหาที่คุยกัน1ต่อ1คิริยามะนะครับถามไอโนโคจิไปว่าไปทำอะไรนางุโมะมามันถึงได้โมโหแบบนั้นไอโนโคจิบอกว่าถ้าอยากรู้นะเขาบอกก็ได้ แต่ขอถามก่อนว่าคิริยามะยอมแพ้ที่จะสู้กับนางุโมะตั้งแต่เมื่อไหร่คิริยามะนะครับบอกว่าเขาไม่คิดจะยอมแพ้แค่เริ่มถอดใจขึ้นมาแล้วเพราะรู้สึกว่าสู้ไม่ได้นั่นเองคิริยามะนะว่านางุโมะเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้เขา โดยหากยอมทำตามเนี่ยก็จะได้ตั๋วขึ้นไปเป็นห้อง A นั่นเองคิริยามะอธิบายสถานการณ์เกี่ยวกับพวกปี 3ที่เกิดจากความพ่ายแพ้ของนางุโมะซึ่งนั่นทำให้สูญเสียทั้งแต้มส่วนตัวและแต้มห้องไปเป็นจำนวนมาก แถมยังมีพวกปี 3ถูกไล่ออกอีก เพราะงั้นจึงอาจทำให้เขาต้องสูญเสียตั๋วย้ายไปห้อง A ที่ต้องใช้แต้ม 20 ล้านไปด้วย และเพราะไม่รู้หลังจากนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นคิริยามะจึงเสนอให้ไอโนโคจิไปคุยกับนางุโมะให้รู้เรื่อง แต่ไอโนโคจิบอกว่าเขาไม่คิดจะไปคุยกับนางุโมะตอนนี้ แต่จะลองเก็บไปคิดดูนั่นเอง จากนั้นนะครับไอโนโคจิก็เดินกลับเข้าไปในเรือ และเจอกับนานาเสะ เธอบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย แล้วกำลังจะกระซิบบอก แต่โคบาชิยูเมะนะครับเข้ามาขัดจังหวะพอดี นานาเสะเลยถอยออกมา โคบาชิบอกว่าเขาต้องการเชิญไอโนโคจิไปร่วมงานเลี้ยงในคืนนี้ และขอให้เก็บเป็นความลับกับอิจิโนเสะด้วย ไอโนโคจิว่าจะปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ยอมตกลงเข้างานเลี้ยงไป เมื่อถึงเวลาของงานเลี้ยงนะครับไอโนโคจิไปถึงที่นัดพบ แต่เพราะข้างในเนี่ยมีแต่พวกสาวๆทั้งนั้นจึงทำอะไรไม่ถูก แต่สุดท้ายก็ถูกโคบาชิลากเข้าไป และยังถูกบังคับให้ไปนั่งข้างๆอิจิโนเสะอีกด้วย แล้วก็ถูกลุมถามนู่นถามนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ฮิเมโนะนะครับยูกิจะขอกลับก่อน โดยบอกว่าปวดหัวไอโนโคจิจึงถือโอกาสนี้ขอกลับด้วยเลย เหตุการณ์แบบนี้นะครับต่างจากการต่อสู้กับเตียบไวรูมหรือสกิชิโร่สำหรับเขารับมือยากกว่าพวกนั้นซะอีก แต่ไอโนโคจิไม่ได้กลับห้องและเลือกที่จะแอบตามฮิเมโนะไปนะครับ จากนั้นนะครับไอโนโคจิทำการคุยกับฮิเมโนะโดยไอโนโคจิเห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยอาจจะเครียดหรืออาจจะการอยู่กับคนเยอะๆและแนะนำให้เธอเนี่ยตะโกนเสียงดังออกนอกเรือ ไม่งั้นเขาจะบอกอิจิโนเสะว่าเธอแกล้งป่วย เธอจึงท้าให้ไอโนโคจิตะโกนก่อน ซึ่งเขาก็ทำนะ แต่ว่าไม่ดังเท่าไหร่ฮิเมโนะจึงทำบ้างพอเสร็จเธอก็ดูสดชื่นขึ้นเยอะไอโนโคจิว่าเขาเองก็เหมือนกัน แต่ฮิเมโนะบอกว่านายน่ะทำอย่างเงี้ยไม่เรียกตะโกนหรอกนะ บทที่ 3 วันต่อมานะครับไอโนโคจิมาทานข้าว แล้วบังเอิญเจอเข้ากับนานาเสะจึงทักทายนั่นเองไอโนโคจิถามเรื่องสำคัญที่พูดค้างไว้เมื่อวาน แต่นานาเสะบอกว่าเธอแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว เมื่อหมดธุระนะครับไอโนโคจิจึงแยกย้าย เพราะบริเวณนั้นมีพวกปี 3คอยจ้องอยู่ ขณะจะกินข้าวนะครับอลิสก็เข้ามาทัก แล้วเล่าเรื่องที่จิโนเซะเนี่ยเมื่อวันก่อนให้ฟัง โดยจิโนเซะมาขอโทษเรื่องที่เธอแอบหนีไปคนเดียวในการสอบวันสุดท้าย แต่อลิสไม่ถือสาอะไรนะครับ แต่จิโนเซะก็ไม่ยอม สุดท้ายอลิสจึงลงโทษโดยให้จิโนเซะเนี่ยมานั่งดื่มชาเป็นเพื่อน แล้วก็คุยเรื่องไอโนโคจิกัน ไอโนโคจิก็งงว่าเล่าให้ฟังทำไม อลิสแซวว่าไอโนโคจิทำให้อิจิโนเซะเนี่ยหลงรัก รวมถึงเรื่องที่พวกปีศาจเนี่ยเพ่งเล็งไอโนโคจิด้วย พออลิสนะครับแยกมาก็ไปหาเด็กปีหนึ่งก็คืออิจิกะ ที่กำลังแลดูเซ็งๆนะ โดยอลิสคุยกับเธอว่าอยากจะลองสู้กับอิจิกะด้วยสมองสักหน่อย บทที่ 4 นะครับไอโนโคจิและเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยได้มาจองสระว่ายน้ำส่วนตัวเพื่อเล่นสนุกกันโดยไม่มีคนอื่นมายุ่ง อากิโตะนะถามไอโนโคจิว่าคิดยังไงกับไอริ แต่ไอโนโคจิบอกปัดๆไปว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษ หลังจากนั้นนะครับซากุระกับฮารุกะนะครับออกจากห้องแต่งตัว พร้อมกับชุดว่ายน้ำนะครับทำให้อากิโตะเนี่ยต้องหนีลงน้ำฮารุกะถามไอโนโคจิว่าซากุระดูเป็นยังไงบ้าง ไอโนโคจินะว่าซากุระดูต่างจากปกติซากุระนะฮะอายมากแล้วก็กระโดดลงน้ำตามอากิโตะไปเพื่อหนีอีกคนฮารุกะเลยบ่นใส่ไอโนโคจิว่าไม่ไหวเลย จากนั้นนะครับเคเซที่ท้องเสียก็ออกมา พอเจอกับฮารุกะก็ตกใจเหวอนะครับแล้วก็หันหน้าหลบไปแบบอายๆจากนั้นทุกคนก็ลงไปเล่นกันในสระว่ายน้ำนะ เล่นวอลเลย์บอลนะครับฝั่งอากิโตะชนะเรียบ ช่วงพักนะครับฮารุกะบอกไอโนโคจิว่าไอรีเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และให้ไอโนโคจิหันมาสนใจมากขึ้น ไอโนโคจิตอบกลับไปว่าสิ่งที่จำเป็นต่อซากุระมากที่สุดในตอนนี้คือเพื่อนที่พึ่งพาได้ไม่ใช่คนรัก ฮารุกะก็ตกใจนะครับเพราะคิดว่าไอโนโคจิเนี่ยซื่อบื้อนะครับแต่เปล่าเลยไอโนโคจิรู้ดีว่าซากุระเนี่ยตกหลุมรักตัวเอง แต่ทั้งๆที่เป็นแบบนั้นนะครับก็ยังทำหน้านิ่งไม่รู้สึกอะไร สุดท้ายไอโนโคจิว่าหลังจากนี้ซากุระเนี่ยต้องมีเรื่องให้หนักใจมากขึ้นแน่นอน และจะสนับสนุนเธอด้วยฮารุกะงงว่าไอโนโคจิหมายถึงอะไร แต่ไอโนโคจิบอกว่าเขายังบอกไม่ได้นั่นเอง หมดเวลานะครับเช่าสระว่ายน้ำส่วนตัว พอไอโนโคจิออกมาแล้วเจอกับนานาเสะที่วิ่งเข้ามาทักไอโนโคจิก็งงๆเพราะรู้สึกว่าเจอกันทุกวันเลยนานาเสะดูจะระวังอะไรสักอย่างรอบข้างอากิโตะพึมพำออกมาว่าคู่แข่งของความรักของซากุระเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ยลำบากแย่เลย สักพักนะครับก็เจอกับอิเคะและชิโนฮาระที่แอบมาเดทกัน ทั้งสองได้จองสระว่ายน้ำต่อจากพวกไอโนโคจิ และอิเคะก็จูงมือแฟนสาวไปนะครับเคเซงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองคนฮารุกะอธิบายว่าทั้งสองคนเนี่ยดูเหมือนจะคบกันแล้ว เคเซว่านั่นนะครับมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะทั้งคู่เนี่ยกัดกันจะตายไป เมื่อกลับไปที่ห้องมิยาโมโตะนะครับบอกว่าเจอคัตสึรางิกับโทคิโตะนะกำลังทะเลาะกันที่หน้าห้องน้ำมิยาเกะรู้สึกว่าเป็นห่วงนิดหน่อย และคิดจะไปดูเหตุการณ์ แต่มิยาโมโตะนะครับบอกว่าปล่อยไว้ดีกว่าไอโนโคจิจึงคิดจะออกไปดู โดยตีเนียนบอกว่าหิวสาวๆนั่นเอง จะออกไปเพื่อเก็บเพิ่มสักหน่อย เมื่อไปถึงหน้าห้องน้ำนะครับก็ไม่พบคัตสึรางิแล้ว แต่เจอเข้ากับฮิโยริที่มาดูเหตุการณ์เช่นกัน ทั้งคู่นะครับเลยออกเดินหาแล้วก็แอบดูคัตสึรางิกับโทคิโตะเนี่ยที่กำลังมีปากเสียงกัน โทคิโตะนั้นพยายามต่อต้านริวเอ็นและด่าว่าคัตสึรางิว่าเดี๋ยวนี้เชื่องเป็นหมาติดตามริวเอ็นแล้วเหรอ แต่คัตสึรางิก็ให้เถียงกลับไปด้วยเหตุผลนะ ซึ่งโทคิโตะเนี่ยไม่อาจเสียงสู้ได้นั่นเองและเดินหนีไป ฮิโยรินะครับบอกว่าวิธีการของริวเอ็นนั้นมักมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นเธอจึงอยากให้โนโคจิย้ายมาห้องของเธอ เพราะถ้าหากวันหนึ่งเกิดริวเอ็นทำอะไรผิดพลาดและถูกไล่ออกไปแล้วก็ เธออยากให้ไอโนโคจิมาเป็นผู้นำแทน ไอโนโคจินะครับพยายามจะชิ่งกลับนะ แต่ถูกฮิโยริดึงแขนเอาไว้ และลากให้ไปหาคาสึรางิ อิบุกิที่อยู่กับโฮริกิตะบ่นว่าเรื่องอิจิกะเนี่ยปล่อยให้โนโคจิจัดการเอาเองดีกว่า เพราะหมอนั่นเก่งจะตายไปโฮริกิตะสงสัยว่าหมายความว่ายังไง และเธอสงสัยอีกด้วยว่าอิบุกิเนี่ยเป็นคนห้องอื่นแต่รู้ความสามารถของไอโนโคจิตั้งแต่เมื่อไหร่ อิบุกินะครับจึงเข้าใจว่าไอโนโคจิไม่ได้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับโฮริกิตะฟังเท่าไหร่ จึงเล่าเรื่องเมื่อปีที่แล้วให้โฮริกิตะฟัง โดยนั่นคือเรื่องที่ริวเอ็นเนี่ยและพรรคพวกชวนเคไปเล่นการ์ดยูกิบนด่านฟ้า แต่ถูกไอโนโคจินะครับ summon เอ็กโซเดียลงมาถล่มนั่นเองโฮริกิตะอึ้งนะไม่คิดว่าไอโนโคจิเนี่ยจะเก่งขนาดนี้นะครับที่มีดวงจั่วได้เอ็กโซเดียครบ5ใบแต่สถานการณ์ในตอนนี้นะครับยังคิดว่าคนเดียวเนี่ยน่าจะทำอะไรลำบากอยู่ดีอิบุกินะครับว่างั้นนะให้เธอช่วยสิ เพราะนั่นนะครับคือเหตุผลที่เรียกเธอมาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่โฮริกิตะนะครับไม่อยากยอมรับโฮริกิตะไม่คิดจะขอให้ช่วย แต่คิดจะจ้างแทน โดยค่าจ้างนั้นคือน้ำกระป๋องนะครับที่อิบุกิเพิ่งดื่มเข้าไปอิบุกิบอกแค่น้ำกระป๋องเดียวก็จ่ายให้ก็ได้โฮริกิตะสวนว่าราคา3ล้านแต้มนะอิบุกิก็เลยเงิบไปเลย อิบุกินะครับก็งงว่าน้ำกระป๋องราคาแค่700แต้มเองนะโฮริกิตะบอกว่าเธอซื้อมานะครับราคาจึงขึ้นเป็น3ล้านแต้มเพราะงั้นถ้าไม่มีปัญญาจ่ายอิบุกิก็ต้องทำตามคำขอของเธออิบุกินะครับบ่นๆว่าขอให้ฉันช่วยตรงๆเนี่ยมันยากนักหรือไง ตัดมาที่จิโนเซะนะครับและไอโนโคจิที่แอบมาพบกัน แต่ว่าไอโนโคจิถามเรื่องอื่นนะครับนั่นก็คือเรื่องที่จิโนเซะยังคงรับฝากแต้มจากเพื่อนร่วมห้อง แล้วจิโนเซะก็ถามว่าห้องของเธอเนี่ยยังขาดอะไรไปอย่างนั้นเหรอ แต่ก่อนที่จะได้ตอบนะครับนางุโมะก็โผล่มาซะก่อน โดยอ้างว่าเป็นหน้าที่ของประธานนักเรียน นางุโมะบอกว่าอิจิโนเซะนั้นเป็นคนที่อาจจะเป็นประธานนักเรียนคนต่อไป เพราะงั้นตัวเองเนี่ยจึงต้องคอยดูแล โดยบอกว่าไอโนโคจินั้นมีแฟนอยู่แล้วนั่นก็ชื่อคารุซาวะเค และเอ่ยว่าฉะนั้นเนี่ยเขาคงไม่นอกใจแฟนหรอกใช่ไหมไอโนโคจินะครับไม่คิดจะปกปิดและยอมรับความจริงว่าเขานั้นได้คบหากับเคอย่างจริงจังแล้ว เพราะเหตุนั้นเองนะครับจึงทำให้อิจิโนเซะร้องไห้ออกมา นางุโมะนะครับดีใจและบอกว่าถ้าแกไม่ยอมสู้กับเขาตรงๆเนี่ยก็ต้องเจอแบบนี้แหละ พอนางุโมะจากไปนะครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าการกระทำของตัวเองนั้นเป็นการทำร้ายตัวเองแท้ๆ เพราะในสายตาของพวกปี3นางุโมะมัวแต่รังควานไอโนโคจิเพราะเรื่องผู้หญิง และไม่ทำหน้าที่ประธานนักเรียนอีกด้วย ได้จิโนเซะนะครับได้พึมพำกับไอโนโคจิทั้งน้ำตาว่านั่นสินะไอโนโคจิคุงน่ะทั้งอ่อนโยนทั้งพึ่งพาได้ คนดีๆอย่างไอโนโคจิคุงน่ะไม่มีทางที่จะไม่มีผู้หญิงมาชอบหรอก ไม่มีทางที่จะไม่มีแฟนอยู่แล้วนี่นาแล้วก็บอกว่าลาก่อนนะ เมื่อพูดจบนะครับอิจิโนเซะก็วิ่งหายไปไอโนโคจิเรียนรู้และสัมผัสถึงความรู้สึกของหญิงสาวที่ต้องผิดหวังกับความรัก มันคงเจ็บปวดมากแน่ๆ ซึ่งเรื่องแบบนี้เขาไม่สามารถเรียนรู้ได้จากไวรูมหรือทีวี เขาคิดว่าบางทีอิจิโนเซะอาจจะโกรธแค้นเขา ถ้าแย่กว่านั้นก็คือเธอจะกลายมาเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง เล่มนี้นะครับเดี๋ยวมีต่อนะครับยังไม่จบนะครับแบ่งเป็น2 part เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ